มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้อง ณวัฒน์เคลื่อนไหวกลางไอจีของกบสุวนันท์หลังบรู๊คดนุพรขึ้นแท่นว่าที่สส 16 พฤษภาคม 2566 ไอจีของกบณดานดลได้โพสต์ไอจีขอแสดงความยินดีกับสามี พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอแสดงความยินดีกับว่าที่สสทุกคนนะคะ ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน และขอแสดงความยินดีที่สุดกับประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ #พ่อหล่อบอกต่อด้วย ขอบคุณทุกเม้นที่แสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่บรู๊คด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีทางป้อง ณวัฒน์เคลื่อนไหวกลางไอจีของกบสุวนันท์หลังยินดีกับสามีบรู๊คดนุพรขึ้นแท่นว่าที่สสทางด้านป้องเองนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ายินดีด้วยค่ะแม่กบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ